สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ นี่เป็นตัวนี้เลย Albina Goji For Face นะคะ นี่ กล่องจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างในนะคะจะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน จะเป็นตัวแรกนะคะที่พลอยใช้เลยเป็นประจำทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน ตัวนี้จะเป็นโฟมล้างหน้าค่ะ นี่ กลิ่นจะเป็นกลิ่นหอมโกจิเบอร์รี่ทุกอันเลยนะคะ นี่โฟมล้างหน้าจะเป็นเนื้อแบบนี้ อ่อนโยนทำความสะอาดอย่างล้ำลึกนะคะพลอยเป็นคนแพ้ง่าย เพราะว่าแพ้ครีมที่เป็นสเตียรอยด์แล้วพอมาใช้เซตนี้รู้สึกว่า หน้าเราดีขึ้นแบบผดอะไรก็เริ่มยุบนะคะ นี่โฟมล้างหน้าใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เซรั่มโกจิเซรั่ม ใช้ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็พวกรอยจุดด่างดำอะไรเงี้ยค่ะ ลบเลือนริ้วรอย เนื้อเซรั่มจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วตัวต่อไปนะคะจะเป็น นี่ day cream มี SPF ด้วยนะคะ 20 ทาเป็นกันแดดได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือไม่เหนียวเหนอะหนะ เบาบางแต่งหน้าติดทนนานนะคะ เนื้อครีมจะเป็น แบบนี้ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ไม่ทำลายผิว แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ night cream ทาตอนกลางคืนนะคะ ทิ้งไว้แล้วพอตื่นเช้ามาเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าเราดูนุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ เป็นหน้าไม่แห้งอะค่ะ ปกติช่วงนี้หน้าหนาวใช่ไหมคะพลอยก็จะเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งมากๆ แต่พอทาตัวนี้ทิ้งไว้นะคะ ไม่แห้งเลย ตื่นเช้ามาสดชื่นมาก ผิวหน้าดี นี่เป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ตัวพวกนี้ ถ้าใครที่กลัวแพ้นะคะ ก็สามารถเทสได้ที่แขนก่อน แล้วก็ค่อยทาก็ได้นะคะ แต่ว่าพลอยเป็นคนแพ้ง่ายอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ก็ไม่แพ้ค่ะ นี่ มีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เซตเดียวอยู่เลย นี่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวพลอยจะแนะนำให้ว่าสั่งกับพี่ตัวแทนคนไหนยังไงนะคะ นี่สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มีอะไรดีๆจะมาแนะนำใหม่นะคะ